ในช่วงคิดถึงคุณจังนะคะแหมวันนี้เราได้มีโอกาสต้อนรับตำนาน ต้องบอกว่าเป็นตำนานของร็อกจริง ๆ เลยในเมืองไทยนะคะ คุณโป่งปฐมพงษ์สมบัติพิบูลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปกติเราจะเรียกกัน โป่งนิโอลานใช่ไหมโป่งตั้งแต่โป่งโซดาก่อนโป่งโซดาโป่งนิโอลานโป่งหินเหล็กไฟโป่งเดอะซัน
ครับ ฮะ
แต่จริงๆคือโป่งปฐมพงษ์
มีหลายโป่ง
มีหลายโป่งนะคะ
หลายโป่ง
<laughs> พี่สบายดีนะคะ
สบายดีครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เป็นธรรมดาของรายการคิดถึงจังเราต้องเปิดลิ้นชักความทรงจำในวัยเด็กเลยพี่ไหวนะพี่นะ
โอ้โหไว้เด็กเลยฮะ
<laughs> ไหว
ย้อน
ร็อกอย่างเรา
ย้อนไปเยอะเลยนะ
ย้อนไม่เยอะไม่เยอะ
โอเค
คนกรุงเทพเหรอคะ
ไม่ใช่ครับคนจังหวัดชุมพรครับ
อ๋อเป็นคนใต้
คนใต้
โอ้แต่ไม่เหมือนใต้เนาะเหมือนไหมฮะหรือว่าตอนเด็กๆเหมือน
เอ่อ
ไม่เหมือนคนไม่ดูไม่เหมือนคนใต้
มีเชื้อสายจีนเพราะว่า
อ๋อเป็นเชื้อสายจีนคือหมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ชุมพรแล้วก็พี่โป่งก็เกิดที่ชุมพรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับ ใช่ครับเกิดที่ชุมพร
อ๋อ
แล้วก็มาเรียนที่กรุงเทพครับ
แล้วตอนเด็กๆเรียนที่ไหนฮะเล็กๆเลยอนุบาลประถมอย่างเงี้ย
อ่า อนุบาลประถมที่เรียนที่ชุมพร
อยู่ที่ชุมพร
แล้วก็มัธยมมาเรียนที่กรุงเทพครับ
อ๋อค่ะและเติบโตอย่างเติบโตในต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างคะที่ชุมพรเนี่ย
ชุมพรนะ ก็ดีครับเป็นลูกชายคนโตก็
อืม
จะจำความไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาเล่าให้ฟังว่า ก็ถูกเอาออกเอาใจว่างั้นเถอะเพราะว่าเป็นลูกชายคนโต
อ๋อคนโตลูกชายคนโต
ครอบครัวคนจีนก็จะ
ดูแลเป็นพิเศษ
ดูแลพิเศษก็
อืม
ถูกตามใจก็ค่อนข้างจะเกเรตอนเด็กๆนะซนนะซน
อ๋อ ซนซนเกเรแบบซนใช่ไหมคะไม่ใช่เกเรแบบหนีเที่ยวหรืออาละวาดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อืมซน ซนซนฮะแบบ เอาไม่ใช่อะก็ทะลึ่งตึงตังอะไรเงี้ยฮะทะลึ่ง
ทะลึ่งอ๋อ ไม่ธรรมดาของเด็กผู้ชาย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วพี่น้องกี่คนนะฮะ
<laughs> สามคนครับมี
สามคน
อีกสองคนก็เป็นน้องสาวสองคนครับ
อ๋อผู้ชายคนโตคนเดียวด้วย
คนเดียวอ๋อ
โอ้โหเป็นที่รักเลย
ที่รัก
มรดกก็ตกเป็นของพี่ชาย
ก็หวังว่าจะเป็น <laughs> หวังว่าหวังว่าครับ
<laughs> และทีนี้พอบอกว่าเป็นเด็กที่แบบว่าซนๆหน่อยเกเรหน่อยนึง ที่รุนแรงที่สุดเท่าที่จำได้มีอะไรคะ
เออ มันก็ออกจากทะลึ่งอะนะคือแบบว่า มีเขาเรียกอะไรนะ ครูเขาเดินมา
ค่ะ
ผ่านหน้าบ้าน แล้วผมก็จำไม่ได้ว่ามีใครใช้ให้ไปทำอะไรคือให้วิ่งไป แล้วก็ไป
เปิดกระโปรง
เปิดกระโปรง
โอ้นี่เห็นไหมเด็กผู้ชายนี่นะ
การที่จะเปิดกระโปรงนักเรียนด้วยกัน <laughs> เปิด
เปิดกระโปรงคุณครู
เปิดกระโปรงอาจารย์คุณครูโอ้โหเป็นเรื่องเลยฮะ
โอ้โหแล้วยังไงฮะโดนยังไงฮะโดนทำโทษ
ก็โดนเลยฮะ มันอยู่นอกโรงเรียนเพราะอยู่หน้าบ้าน
อืม
ครูเข้ามา ฟ้องพ่อกับแม่
อืม
ก็โดน
คือไม่ได้โดนในโรงเรียนนะโดนในบ้านเลยโดนตีเลย
โดนซะ โดนในบ้านเลยโดนในบ้านเลยโดนตีในบ้านนะ
แล้วพ่อแม่ทำโทษไงฮะ
ก็สมัยนั้นก็ไม้เรียวอะเฆี่ยนฟับเลยครั้บแล้วก็
โอ
โดนว่า
จำไหมฮะจำไหมฮะหรือไม่จำอะ
ไม่จำนะครับมันก็มันซนนะครับมันก็
ไม่จำเลย อ๋อ
คือไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำผิดอะไรเพียงแต่ว่า
อืม
คือแบบใครใช้อะไรก็ทำใช้ไปต่อยคนนู้นคนนี้ก็วิ่งไปต่อยเขา
โอ้จริงเหรอฮะ
แล้ววิ่งมาหลบอยู่ข้างหลังคนที่ใช้อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมแล้วเคยไหมฮะเคยไปต่อยไหมเคยไหมถึงขนาดต่อย
ก็เคยไปต่อยอะ
เหรอฮะ
ก็ไปต่อยแล้วก็วิ่งวิ่งกลับมาอะไรเงี้ย
เออแล้วโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยเขาบอกให้ไปต่อยก็ไป
ฮะ ฮะ
อ๋อ
คือแถวแถวบริเวณบ้านเด็กแถวบ้านจะเป็นรุ่นพี่ซะเยอะแล้วเขาก็ใช้เราแบบเหมือนแบบเออเราเป็น
อ๋อ อ่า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 
รุ่นน้องรุ่นยังเด็กอยู่ไม่รู้เรื่องก็ใช้ไปทำอันนู้นอันนี้ก็ไป
ค่ะ อืมค่ะ
บ้านหนังจีนก็มีดาบเป็นพลาสติกอะ เอาไปเสียบก้นเขาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
เฮ้ย
นะ
อ๋อจะเป็นพลาสติก
ดาบพลาสติกไปเสียบก้นเวลาผู้หญิงเดินผ่านอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเกี่ยวผู้หญิง <laughs> วีรกรรมไม่ค่อยดี
อื ม เออเออเลยต้องไว้ผมยาวเลยใช่ไหมฮะคือแบบว่าไว้ผมยาวแบบว่าแบบเหมือนกับว่าอ่ะทดแทนให้แล้วกันพี่ผมไว้ผมยาวตั้งแต่เด็กเลย
มัธยม ตอนนั้นมีมศห้าเลยนะรุ่นนั้นอะ
อ่าอ่าอ่าโอ้ยนี่เรารุ่นนี่หนูก็มีนะมสห้า
มศห้า ใช่ฮะใช่ฮะ คงไม่หนีกันเท่าไหร่
ว้าพี่ค่ะขอบคุณนะคะได้เลยค่ะ
เออก็พอจบซึ่งมสี่มห้าก็จะเรียนรอดอผมก็ไม่เรียน
อ่า
นะก็ไว้ผมยาว
เลี้ยงผมเลย
เริ่มไว้ผมยาว
อืม
พอจบมาก็ปล่อยยาวเลยอืม
ยาวตลอดเลยยาวไม่เท่าที่จำได้ว่ารู้จักพี่มาไม่เคยเห็นพี่ผมสั้นเลย
ครับ เคย ขอร้องให้ตัดครั้งหนึ่งคุณแม่บอกไปตัดให้หน่อยก็ตัดให้นิดหนึ่งเคยตัดสั้นอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ก็ไม่สั้นมากก็อย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็จะไว้อย่างเงี้ย
นิดนึงนิดนึง
ครับ
สักนิดนึงนะทำตาม
ทำตามหน่อย
ทำตามคำสั่งคุณแม่
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะแล้วจริงๆเรื่องของดนตรีนี่มีมาตั้งแต่เด็กๆเลยไหมคะเพราะจริงๆทางใต้พูดถึงทางใต้เสียงเพลงของเขาก็จะเป็นเสียงเพลงอีกแนวหนึ่งนะ
ถ้าสมัยเด็กเลยเนี่ย ก็เป็นต่างจังหวัดก็เพลงลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
เป็นเพลงลูกทุ่งก็ สมัยเด็กก็ มีเวทีที่ไหนเวลาใครเขาใช้ขึ้นไปร้องก็จะขึ้นไปเลย
เห็นไหมโอ้โหนี่ใช้ง่ายมากเลยนะเนี่ย
ฮะ คือชอบไงแล้วแม่ก็ยังบอกว่าเออทำไมกล้าขึ้นไปร้อง อย่างไป
ก็ยังกล้าเปิดกระโปรงครูเลยอะ <laughs> เออ
<laughs> ก็ขึ้นไปร้องเพลง
ค่ะเอาขึ้นไปร้องลูกทุ่งเนี่ยเหรอฮะ
อ่ะก็ร้องเพลงอะไรก็สมัยนั้นเพลงอะไรดังก็จำคือมันไม่มี เทปซีดีอะไรอย่างสมัยนี้มันก็จะฟังเพลงจากวิทยุ
อ่าทรานซิสเตอร์
ทรานซิสเตอร์เพลงที่ได้ยินมาเนี่ยที่จำได้แสดงว่าเพลงต้องเปิดถี่มากและบ่อยมากและก็ฮิตมากดังมากก็จะจำได้คือใครๆก็ร้องได้
ต้องฮิตมาก อืม
ก็จะเชิญขึ้นไปร้องก็อ่ะขึ้นไปร้องเพลงหน่อยสิก็จะขึ้นไปเลย
พอจำได้ไหมคะเพลงแนวไหนมากที่สุดตอนเด็กๆเพลงของใครคะ
น่าจะเป็นอะไร สุรพลหรือว่าอะไรประมาณ
อ๋อครูสุรพลสมบัติเจริญอืม
ฮะสุรพลเจริญแล้วก็มีอะไรนะ สายันอะไรพวกนี้ <laughs> ตอนนั้นสอนคีรี
ค่ะ ก็จะเป็นแนวลูกทุ่งนะ
ใช่เป็นแนวลูกทุ่งเลยแนวลูกทุ่งเลย
อืมอืมค่ะ
แต่ก็อย่างเพลงฝรั่งเนี่ยมันก็ได้รับฟังมาบ้างก็จาก พี่หรือญาติที่เขาเล่นกีตาร์กัน
อืม
เขาก็จะฟัง พวก CCR อะไรเก่าๆพวก
อ๋อ
พอไซมอนแอนนาทอมเกิลอะไรเงี้ยบีจีอะไรเขาเล่นกันกีตาร์โปร่งอะเรื่องๆเราก็ได้ยินมาตรงนั้น
อ่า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  ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นแผ่นสมัยก่อนแผ่นเสียงก็จะเป็นแผ่น
เป็นแผ่นเสียงกลมๆดำๆอืมแผ่นสั้นเป็น
ตัดแผ่นสั้นอะแผ่น
EP เป็นซิงเกิล
EP speed เท่าไหร่ไม่รู้
33เออ45
45นั่นแหละ
45
ก็จะเห็นเอลวิสเห็น
อืม
อะไรพวกเนี้ยก็ดูก็ฟังแต่ว่ามันก็ ลูกทุ่งมัน ระบาดมากกว่า
อ่าตอนนั้นเพลงสากลยังไม่ค่อยเท่าไหร่
แล้วไหนก็หัดเล่นกีตาร์แต่เด็กก็หัดเล่นกีตาร์
อ๋อนี่เล่นกีตาร์ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่เล่นกีตาร์
อายุเท่าไหร่ฮะจำได้ไหมฮะ
ก็ตอนประมาณป.7 ป.7
โอ้
นะ
ปเจ็ดปเจ็ดนี่ก็
ป.7
ทันทันทันปเจ็ดเหมือนกันเออ
โอ้ พูดมาได้งงนะเนี่ยงงไหมงงไหม
งงไหมฮะงงไหมฮะ
งง
เราอยู่ปเจ็ดนะเรามีปเจ็ดกันนะ
ก็คนที่ดูรายการนี้ก็คงจะไล่ๆกันผมว่านะ
โอ้มีวัยรุ่นดูนะมีวัยรุ่นดู
อ๋อมีเหรอ
<laughs> วัยทำงานวัยทำงาน
อ๋อครับ
วัยมะต้นต้น
มาต้น
<laughs> ค่ะ
ก็หัดเล่นกีตาร์
ก็อ๋อ ปเจ็ดนี่ก็ประมาณสัก10เนอะพี่เนาะ ยังไม่ถึงอ่ะโอ้ยังไม่ประมาณนั้นนะค่ะอ๋อก็เริ่มเล่นกีตาร์คือถือว่าเป็นเครื่องดนตรีชิ้นแรก
จำอายุไม่ได้ประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็พอ ที่แรกครับก็
อืม
เล่นของคนข้างบ้านก็เล่นกันก็เขาฝึกหัดให้คอร์ด4 คอร์ดทั่วไปก็หัดกัน
อืม อ่าฝึกเองด้วย
ก็สอนแล้วเราก็
เขาฝึกให้เขาสอนให้
แล้วคืนเดียวก็เล่นให้ได้เลยนะ4 คอร์ดก็เล่นไปเลยโอ้โหปวดนิ้วมากแบบมันเล่นใหม่ๆไงใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ แสดงว่ามีความมุ่งมั่นตั้งแต่เด็กเหมือนกันเนาะ
ก็ชอบ
อืมค่ะแล้วทีนี้พออยู่ที่ชุมพรถึงอายุเท่าไหร่พอจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้แล้วพอจบป.7 ก็มา
อ๋อจบป .7 พอมาเข้ามศหนึ่งตอนนั้นก็เป็นมศหนึ่ง
เข้าแต่ป .7 แล้วมาเข้ามัธยม มศหนึ่ง
อ๋อมาเข้ามศหนึ่งก็มาที่กรุงเทพแล้ว
มาสอบเข้าเทพศิรินทร์เลย
เทพศิรินทร์เลยเหรอฮะ
มาสอบเข้าเทพศิรินทร์
โอ้ยคนดังก็อยู่เยอะนะเทพศิรินทร์เนี่ย
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมฮะหลายคนเลย
ก็สอบเข้าได้
อ๋อก็แสดงว่าเป็นเด็กเรียนใช้ได้เหมือนกัน
เพราะ เรียนดีครับเรียนดีเรียนดีครับ
เรียนดีเหรอฮะเลขตัวเดียวตลอดเลย
ใช่ครับที่หนึ่งที่สองอะไรประมาณนี้
อ่า อุ้ยที่หนึ่งที่สองด้วยโอ้โห
เอาบอกด้วยโฆษณาด้วยเป็นประธานโรงเรียนด้วยเป็นไงโอ้โหเป็นไง
เป็นประธานโรงเรียนด้วยอ๋อแล้วคือเรียนก็เก่งเล่นดนตรีร้องเพลงกีฬาเล่นไหมคะ
เล่นฟุตบอลครับ
เล่นฟุตบอลด้วยแสดงว่าเก่งเรียกได้ว่าครบเลย
คือมันเป็นสังคมต่างจังหวัดนะฮะก็จะมีอยู่แค่นี้
อืม
ถ้าไม่ดนตรีไม่เล่นฟุตบอลไม่อะไรก็ต้องอยู่เงี้ย
อืม
ก็ต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็เราก็ชอบทั้งสองอย่างก็จะสนุกมาก
อืม อืม ก็ดีแล้วก็เข้าเทพศิรินทร์ได้
ครับ
แล้วเข้าได้นี่ตอนนั้นคาดหวังไหมคะว่าจะเข้าได้
ก็ ที่บ้านญาติๆเขามาเชียร์กันก็คงคิดว่าจะไม่ได้
อืม
เพราะว่าไม่ดูหนังสือเลยนอนดูทีวีอย่างเดียว
โอ้โหนี่แสดงว่าสมองดีไอคิวเลิศ
<laughs> ไม่ใช่หรอกก็คือแบบว่ามันก็คือไม่ได้เครียดอะคิดว่าถ้าได้ก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า อืมค่ะ
ก็ ตั้งใจ
ก็ถือว่า มาใช้ชีวิตวัยรุ่นเริ่มเป็นวัยรุ่นก็ที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วเปลี่ยนไปไหมคะจากที่เรียนดีต่างจังหวัดพอมาอยู่เทพศิรินทร์เป็นไงฮะ
ก็ จากเมื่อก่อนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมประมาณ80กว่าใช่ไหมก็ลดลงมาเรื่อยๆฮะเหลือ70นะฮะ75ฮะลงมาเรื่อยๆ60ฮะ
โอ้แต่ก็ไม่เคยตก
อ๋อไม่ต้องไม่เคยครับไม่เคย
ไม่ตกโอ้ก็ยังถือว่าเยี่ยมนะคะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อว่าวัยรุ่นของพี่โป่งเป็นยังไงชีวิตวัยรุ่น
อ๋อโอเค
เป็นไงฮะเข้มข้นไหมฮะ
เข้มข้นครับ
วัยรุ่นเข้มข้นแล้วเหรอฮะ
เข้มข้นมันมากครับ
เริ่มเลี้ยงผมยาวตั้งแต่อยู่เทพศิรินทร์ใช่ไหมฮะ
ตอนม.4 5ใช่ฮะเริ่มแล้ว
อ๋ อโรงเรียนไม่ว่าด้วย
ว่าครับ
<laughs> ว่าแต่ไม่สนใช่ไหมฮะ
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นครับ สนครับแต่ว่าก็โดนทำโทษครับก็
เออโทษยอมเพื่อผม <laughs> งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ครับ โอเคครับสวัสดีครับ